สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ว่ายน้ำในน้ำนิ่ง อันตรายที่มองไม่เห็น ระวังอะมีบากินสมอง สิ่งที่ควรรู้ 1. บ้านของอะมีบากินสมอง แหล่งน้ำจืดที่นิ่งและขุ่น บึงสระเก็บน้ำ หนองน้ำ เป็นที่อยู่ของเชื้อ Naegleria fowleri ซึ่งหากเชื้อนี้สำลักเข้าโพรงจมูก จะไชตรงเข้าสู่สมอง ทำลายเนื้อสมอง และทำให้เสียชีวิตภายใน 1-2 สัปดาห์ 2. แหล่งสะสมเชื้อโรคเข้มข้น น้ำที่ไม่ไหลเวียนจะสะสมเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส และพยาธิไว้หนาแน่นกว่าน้ำไหล รวมถึงเชื้อโรคฉี่หนู หรือเลปโตสไปโรซิส ที่ปนเปื้อนจากสัตว์ ซึ่งเข้าทางบาดแผลหรือผิวหนังที่อ่อนนุ่มได้ 3. สิ่งที่ไม่ควรทำ 1. ห้ามกระโดดตูมลงน้ำ การกระโดดลงน้ำแรงๆ จะไปกวนตะกอนก้นบ่อที่อยู่ของเชื้อโรคให้ฟุ้งกระจาย และแรงกระแทกจะดันน้ำที่มีเชื้อให้พุ่งเข้าลึกถึงโพรงจมูกได้ง่ายขึ้น 2. ห้ามมุดน้ำหรือดำน้ำเล่น ห้ามดำผุดดำว่ายบริเวณผิวดินใต้น้ำเด็ดขาด เพราะเป็นจุดที่เสี่ยงที่สุด และอย่าพยายามวักน้ำขึ้นมาล้างหน้าหรือบ้วนปาก ข้อแนะนำ 1. ป้องกันจมูกคือหัวใจสำคัญ หากเลี่ยงไม่ได้ ให้พยายามเชิดหน้าให้จมูกพ้นน้ำตลอดเวลา หรือทางที่ดีที่สุดคือ ใส่คลิปหนีบจมูก เพื่อปิดตายทางเข้าของเชื้ออะมีบาสู่สมอง 2. สังเกตอาการหลังเล่นน้ำ รีบอาบน้ำสระผมทันทีที่ขึ้นจากน้ำ หากหลังจากนั้น 1-7 วัน มีอาการปวดศีรษะรุนแรง คอแข็งเกร็ง มีไข้สูง ให้รีบไปพบแพทย์ และแจ้งประวัติว่าเพิ่งไปเล่นน้ำจืดมา เพื่อการวินิจฉัยที่ทันท่วงที หวังว่าทุกท่านเมื่อฟังแล้วจะนำไปปรับใช้กันนะครับ จากที่ทุกท่านฟังแล้ว ถ้าพอได้ประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ